สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยจะเอาพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นเพลาลอยค่ะ สเปคจะกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบค่ะ ยาวสามเมตรห้าสิบนะคะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งคันนี้จะเป็นรุ่นบ่ดำนะจ้ากระทะขอบสิบหกจ้าคันนี้จะรุ่นบรรทุกบ่เกินห้าตัน ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ คันนี้ด้านนอกเป็นสีเขียวตองอ่อนจ้า ด้านในเป็นกระบะสีแดง คันนี้จะใส่รางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ ซับดามไหแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาชมไกลๆค่ะ อันนี้ก็ออปชั่นเต็มจ้า มีราวรางแล้วก็มีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะข้อลากของเอกลักษณ์ของอู่ช่างบอยด้วยค่ะ จะเป็นรางน้ำหนาซี่ค่ะ รุ่นรางซี่กับประกบคู่เชื่อมดามเต็มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซับดามให้อย่างแข็งแรงค่ะ อันนี้ช่วงล่างเด้อค่ะ มีดามหัวดามท้ายกันฉีกกันขาดแน่นอนจ้ามาตรฐาน ถ้าสนใจกะทักสอบถามข้อมูลช่างบอยเบิ่งก่อนก็ได้จ้าว่าลูกค้ามีรถไถจักแรงมาเดี๋ยวช่างบอยแนะนำรุ่นให้ค่ะ ตอนนี้ช่างบอยก็จะแถมบังโคลนล้อแบบนี้ไปให้ทุกคันเลยเด้อจ้าลูกค้าบ่ต้องบวกตังเพิ่มฟรีค่ะ คันนี้ก็จะพิเศษลูกค้าก็จะให้ใส่ท่อข้างในให้พร้อมค่ะ เพื่อลูกค้าเอาไปลากอ้อยก็เพื่อแบบเอาอ้อยเทิร์นขึ้นไปสูงกว่าที่แบบตัวกระบะ
ไอ้ทอมประแจกากบาทไงทอม